วันนี้เป็นวันแรมสิบสี่ค่ำ ซึ่งเวียนมามันจบครบรอบ ตรงกับวันทำบุญข้าวประดับดิน บุญนี้เคย ทำกันมาแล้วแต่สมัยดึกดำบรรพ์ ตามตำราท่านกล่าวไว้ว่ามีท่านอัญญาโกณฑัญญะ เป็นผู้ริทำขึ้นในเบื้องแรก แต่จะให้ชื่อว่า ทำบุญข้าวประดับดินหรือไม่นั้น ก็ไม่แน่ใจ แต่ที่สำคัญก็หมายถึงที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะนั้นแหละเป็นต้นเหตุ จึงได้ดิทำกันมาเรื่อยๆ แม้อาตมาเกิดมา พอรู้เดียงสาภาวะใหญ่โตขึ้นมาก็เห็นพ่อเห็นแม่ ทำกันมาทุกปีตลอดเรื่อยมา จนถึงสมัยปัจจุบันเช่นวันนี้เป็นต้น บรรดาเราทั้งหลายซึ่งเป็นท่านพุทธพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ต่างก็ได้อุตส่าห์พยายามมาทั้งบ้านใกล้บ้านไกล โดยไม่คำนึงถึงความยากลำบากใดๆทั้งนั้น เพราะบุญนี้เป็นเครื่องกระตุ้นเตือนจิตใจของเรา ได้พร้อมเพรียงสามัคคีกันได้มาบริจาคมากน้อยตามกำลังศรัทธาของตน จะให้มากหรือน้อยนั้นไม่เป็นปัญหาสำคัญ ข้อสำคัญอยู่ที่การให้ นั้นด้วยความเชื่อความเลื่อมใส โดยไม่มุ่งอะไรตอบแทน นอกจากความสุขความเจริญคือบุญ นี้นั้นเป็นสำคัญ นี่แหละท่านเรียกว่าการทำบุญ วันนี้เราทั้งหลายก็ได้พากันบริจาคไปแล้ว จากนั้นแล้วก็ได้มาสมาทานศีลห้าศีลอุโบสถ ตามนิสัยของผู้ใคร่ประพฤติตนให้เป็นคนดีเป็นระดับไป บัดนี้ก็เป็นโอกาสที่จะฟังธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พอเป็นเครื่อง ไปประคับประคองหรือพอเป็นเครื่องไปปรับปรุงแก้ไขจิตใจของตนให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้า ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ใจของเรา ถ้าหากไม่ปรับปรุงแก้ไขในทางที่ถูกที่ที่ควร หรือในหลักเหตุผลให้พอเหมาะพอดีแล้ว อย่างไรก็ต้องไหลลงทางต่ำเสมอ เพราะธรรมชาตินี้เคย เป็นนิสัยมาแต่ หลายกับหลายกันนับไม่ถ้วน คือหลักของใจนี้เอง การที่ปรับปรุงแก้ไขหลักจิตใจให้ถูกทาง นี้ก็ต้องอาศัยหลักธรรมของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นแบบฉบับที่ดีงามตลอดมา เพราะพระองค์ทรงค้นพบด้วยความสะอาดหรือความรู้แจ้งเห็นจริงไม่มีอะไรปลอมแปลงภายในจิตใจของพระองค์เจ้า นอกจาก ความบริสุทธิ์อย่างเต็มที่เมื่อประกาศสอนโลกโลกก็ต้องสอนด้วยความบริสุทธิ์พระทัย ไม่ได้มุ่งอันหนึ่งอันใดเพื่อเป็นเครื่องหลอกลวงต้มตุ๋นโลกแม้แต่อย่างใดเลย ดังนั้นการปรับปรุงแก้ไขที่จะให้ถูกตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้านี้ เราก็ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังคือ มีท่านผู้ที่แสดงนั้นสามารถรู้ทั้งเหตุรู้ทั้งผล รู้ในทางที่ถูกรู้ทั้งทางผิดแล้วนำมาสั่งสอนบรรดาพวกเราเราก็น้อมนำเข้าไปพินิจพิจารณาแล้วนำไปปฏิบัติดัดแปลงแก้ไขตนของตนให้ถูกทาง นี้เป็นเรื่องสำคัญ พอหลักศาสนธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีแบบฉบับมีกฎมีเกณฑ์ เช่นเดียวกับ แบบแปลนแผนผังที่ก็จะสร้างบ้านสร้างเรือนก็ย่อมมีแบบฉบับเช่นเดียวกัน ถ้าหากนายช่าง ไปปรับปรุงแก้ไขหรือ ไม่ถูกต้องตามแบบฉบับย่อมย่อมลดคุณภาพหรือทำลายผู้เข้าไปอยู่อาศัย ได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นแล้วก็ยังทำลายทรัพย์สินเงินทอง ไม่มีประมาณ หลักธรรมของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ก็ย่อมมีหลักมีกฎมีเกณฑ์เช่นเดียวกับการให้ทานก็ดีย่อมมีแบบฉบับการรักษาศีลก็ต้องมีแบบฉบับการภาวนาก็ต้องมีแบบฉบับมีกฎมีเกณฑ์มีเหตุมีผล ที่จะยังผู้ปฏิบัติให้ถูกต้องดีงามต้องดำเนินตามหลักธรรมนั้นๆโลกทั้งหลายเส้นการให้ทานก็ดีรู้สึกจะ สมัยทุกวันนี้แต่ไม่ได้ตำหนิท่านผู้หนึ่งผู้ใด รู้จักจะเคลื่อนคาดไปมากจากหลักเหตุผลขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธเจ้าท่านจึงทรงวางหลักไว้สาม ประเด็นเพื่อให้เราทั้งหลายได้นำไปคิดไปอ่านหรือหาเหตุหาผลที่จะไปเทียบเคียงในการ ให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีการภาวนาก็ดี หลักที่หนึ่งท่านว่าโลกาธิปไตย คือถือโลกเป็นใหญ่ คำว่าโลกก็หมายถึงโลภนั่นเองพูดอย่างง่ายๆโลกเป็นใหญ่การทำบุญให้ทานโลกถือว่า เช่นการฆ่าสัตว์การดื่มเหล้าเมาสุรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่โลกเห็นว่า ความโลภมันเกิดขึ้นเกิดจากกิเลสตัณหาพาฉุดลากไปก็มีความแสดงออกก็เลยถือกันเป็นใหญ่ เช่นการฆ่าสัตว์ฆ่าวัวฆ่าควายเหล่านี้เป็นต้น ทำลงไปก็ถือว่าได้บุญมากๆนั่นถือว่าโลกาธิปไตยถือโลกเป็นใหญ่ เป็นส่วนมากมันเป็นอย่างนี้ตกมาในสมัยปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้เป็นส่วนมากแต่ไม่ได้ตำหนิท่านผู้หนึ่งผู้ใดแต่ที่จะแสดงให้ฟังนี้ให้นำไปคิดไปอ่านไปเทียบไปเคียงให้รู้จักเหตุจักผล ถ้าหากว่าทำบุญเป็นความสุขความเจริญดังที่ทำกันเช่นฆ่าสัตว์ หรือเช่นดื่มเหล้าเมาสุราพอจะมีความสุขความเจริญก็เจริญได้อย่างเต็มที่แล้วแต่นี่มันไม่เป็นมันมีแต่ความเดือดร้อนไปที่ไหนยุ่งไปหมดนี่ท่านเรียกว่า โลกาธิปไตยถือโลกเป็นใหญ่ อันดับที่สองก็อัตตาธิปไตยถือตนเป็นใหญ่ ความรู้ความเห็นที่แสดงออกเพราะอยากได้มากก็เช่นการทำเลื่อลายหรือทำซองไปแผ่หรือทำเช่นว่าบูชาผ้าไตรเหล่านี้เป็นต้น เพราะความคิดความเห็นของตัวเองเกิดจากความอยากที่แสดงออกมา ดังนั้นก็แทนที่จะเป็นบุญเป็นกุศลและกระทบกระเทือนไปสมดทำให้เดือดร้อนไปที่ไหนเพียงแต่ว่าทำบุญเขาก็ไม่อยากฟังเสียแล้วในสมัยปัจจุบันแทบจะเบื่อไปเพราะไม่ถูกทาง นี่ท่านเรียกว่าอัตตาธิปไตย ถือตนเป็นใหญ่ นี่แหละหลักธรรมพระพุทธเจ้าอัน ข้อที่สองข้อที่สามท่านว่าธรรมาธิปไตย อันนี้ถือเหตุผลเป็นใหญ่ที่ความถูกต้องดีงามทั้งทางเหตุก็เป็นทางที่ไม่บอบช้ำหรือไม่เบียดเบียนท่านผู้หนึ่งผู้ใด ตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสั่งสอนมีแบบฉบับ ดังที่จะได้ปรารภขึ้นในเบื้องต้นแล้วท่านอัญญาโกณทัญญะท่านทำมา ท่านทำอย่างไรนี้จะเล่าให้ฟัง ท่านอัญญาโกณทัญญะแต่สมัย เกิดในสมัย ข้างพระพุทธเจ้าชื่ออย่างไรก็จำไม่ถนัด แต่เข้าใจว่าท่านเกิดในลูกสาวนา เกิดในลูกสาวนานั้นก่อนท่านจะทำบุญท่านทำอย่างไร พอนำมาเป็นแบบฉบับที่พวกเราทำกันมาเรื่อยๆอย่างนี้พอจะคิดจะอ่านให้รู้เรื่องของการทำบุญ พอได้ปรับปรุงแก้ไขชีวิตจิตใจหรือไม่ให้เสื่อมทรามลงไปเรื่อยๆและจะดำรงพระศาสนาให้เจริญก้าวหน้าหรือให้เจริญขึ้นไปเป็นลำดับนับแต่ เด็กไปถึงผู้ใหญ่ไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณถ้าทำถูกทางแล้วผลก็ย่อมได้รับความสุขความเจริญโดยตามกำลังของศรัทธาผู้ให้ ท่านอัญญาโกณทัญญะท่านเกิดเป็นลูกชาวนา ท่านไปเห็นข้าวในนาเหมือนทุกวันนี้แหละข้าวในนามันงามมันงอกงามจริงๆท่านเกิดความเชื่อความเลื่อมใสนั่นดูฟังสิฟังท่านดูสิ เพราะมองเห็นพระพุทธเจ้านั้นเกิดความเชื่อความเลื่อมใสยินดีที่อยากจะให้ทานนั่นเกิดจากใจที่ท่านริขึ้นเองจากความบริสุทธิ์ของใจท่านเอง นั่น พอเห็นอย่างนั้นแล้วก็เลยอยากจะทำ ทานแต่ทำนานั้นท่านทำร่วมกับพี่ชาย คือทำร่วมกันกับพี่ชายก็เลยไปพูดกับพี่ชายแต่พี่ชายเป็นคนไม่มีศรัทธา คนไม่มีศรัทธาในสมัยข้างโน้นก็มีกับสมัยข้างนี้ก็มีเช่นเดียวกันพี่ชายไม่ยอมเห็นด้วย ดังนั้นท่านอัญญาโกณทัญญะก็เลยแบบขอให้แบ่งครึ่งกันเถอะพี่ชายตกลงพี่ชายก็ยินดีแบ่งครึ่งกัน พอแบ่งครึ่งกันท่านอัญญาโกณทัญญะ ท่านก็นำเอาข้าวในนาเนี่ยไปทำการทำของท่านก็คงจะทำไปตามกำลังความสามารถหรือสติปัญญาของท่านเหมือนพวกเราทำในวันนี้ก็เช่นเดียวกันข้าวต้มข้าวหนมสุดแต่ท่านจะทำแต่แต่ก่อนท่านให้ชื่อว่าข้าวมาทุปายาตเสีย จะเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบข้าวมาทุปายาต ท่านก็คงจะเอาข้าวเขียวๆเอาข้าวกำลัง ผลิดอกออกผลนั่นแหละไปขยำใส่นมสดนมข้นนมอะไรก็สุดแต่ท่านจะทำแล้วน้อมเข้ามาถวายพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งสาวกที่ท่านเกิดความเชื่อความเลื่อมใสไม่มีประมาณ พอน้อมแล้วพระพุทธเจ้าก็รับแล้วท่านก็ปรารถนาที่ตรงหน้าพระพุทธเจ้าเลยทีเดียว ขอผลทานที่ข้าพเจ้าได้ให้ด้วยความเชื่อความเลื่อมใสนี้แหละ ข้าพเจ้าไปเกิดในภพใดชาติใดขอให้ได้บรรลุดวงตาเห็นธรรมก่อนใครๆทั้งหมดในโลกนะ ดูสิ ท่านอัญญาโกณฑัญญะท่านทำ ทำด้วยความเชื่อความเลื่อมใสหนึ่ง โดยไม่มุ่งอะไรกับพระพุทธเจ้าหนึ่งนอกจากความมุ่งหวังของตนที่จะแสดงถึงผลแห่งความสุขความเจริญเพราะเชื่อว่าบุญเป็นสิ่งที่ส่งเสริมน้ำใจให้ได้รับความสุขความเจริญอย่างเต็มที่ การทำก็ทำอย่างเต็มที่สมเจตนาของของตน ผลที่สุดพระพุทธเจ้าก็เพราะพระองค์เป็นผู้มีญาณ คำว่าญาณเป็นเครื่องรู้ของพระพุทธเจ้าจะนำมาเทียบวิทยาศาสตร์ในสมัยปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ เพราะวิทยาศาสตร์เป็นคนปุถุชนคนมีกิเลส คนมีความโลภความโกรธความหลงแต่เขาได้เรียนได้ศึกษามาเท่านั้น แต่ความรู้พระพุทธเจ้านั้นปราศจากความโลภความโกรธความหลงไม่มีกิเลสเข้าแฝงเลยเป็นความรู้ที่แน่นอนถูกต้องยากแก่ปุถุชนจะไปคาดไปหมายให้ ยังถึงความรู้ของพระพุทธเจ้านั้นได้ นี่แหละ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็มองเห็นโอท่านอัญญาโกณฑัญญะนี่ต่อไปสมัยโน้นในอนาคตนั่นจะมาเกิด ในตระกูลพราหมณ์ และจะได้ไปฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าชื่อสมณโคดมคือพระพุทธเจ้าของเรา จะได้เป็นผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมคือบรรลุธรรมก่อนใครๆทั้งหมดในโลก พระพุทธเจ้าก็ทรงให้พรนั่น พระพุทธเจ้าว่าเอวังโหตุเอวังโหตุขอทานนี้ของท่านนั้นจงสำเร็จ พร้อมทั้งพยากรณ์ท่านอัญญาโกณฑัญญะยิ่งเพิ่มปีติหรือความอิ่มใจของท่านอัญญาโกณฑัญญะ ที่กำลังให้ทานอยู่ว่าจะได้ ดวงตาเห็นธรรมก่อนใครๆทั้งหมดในโลก ต่อมาสมัยปัจจุบันของ เราพระพุทธเจ้าท่านมาตรัสรู้เป็นคือชื่อว่าสมณโคดมที่พวกเราได้กราบได้ไหว้ถึงพระองค์ท่านอยู่ทุกวันนี้ ว่าท่านอัญญาโกณฑัญญะท่านก็มาเกิดในตระกูลพราหมณ์นะ ท่านก็ไป ออกไปบวชเป็นเบญจวัคคีย์พอได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า ท่านก็ได้ ดวงตาเห็นธรรมก่อนใครๆทั้งหมดในโลกสมดังที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะท่านปรารถนา นี่แหละการทำทานการให้ทานมันผิดกันกับสมัยปัจจุบันนี้มาก เป็นส่วนมากมันกฎมันเกณฑ์หรือเป็นส่วนมากทำไปพอเป็นพิธีไม่ได้ทำด้วยความถึงอกถึงใจ ไม่ได้ทำด้วยความเชื่อความเลื่อมใสทำด้วยความคิดความด้นความเดาของกิเลสตัณหา ทำด้วยความอยากไม่ได้ทำแบบที่ว่าด้วยความ ปีติด้วยด้วยความเห็นหลักเห็นเกณฑ์มีแบบฉบับ ดังนั้นให้พวกเราทั้งหลายนำไปพิจารณาตามแบบฉบับและเทียบเคียงกันกับหลักสวากขาตธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงทำมาแล้วก็พวกเราทำในปัจจุบันนี้ผิดหรือถูกอย่างไรเราก็พอคงจะเข้าใจได้ถ้าหากวันผิดเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องดีงามตามหลักสวากขาตธรรมจึงจะเป็นแบบฉบับและไม่เป็นประเพณีติดนิสัยไปจนถึงลูกถึงหลานถึงเหลนนับไม่ถ้วนจนแก้ตัวเองไม่ออกทั้งๆที่ต้องการความสุขความเจริญทำบุญเพื่อหาความสุขความเจริญก็เป็นการทำบุญเพื่อทำลายน้ำใจของคนมีจำนวนไม่น้อยเพราะความเข้าใจในบุญนั้นไม่ถูกต้องดีงามตามหลักสวากขาตธรรมจึงผิดกันแทนที่จะได้ความสุขความเจริญก็กลับมาเป็นเครื่องสังหารน้ำใจของเราไม่ใช่น้อยเหมือนกัน นี่แหละการทำบุญให้ทานให้พากันพินิจพิจารณาหาเหตุหาผลดังนั้นหลักธรรมของพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสรับรองแบบฉบับไว้ว่านิสัมมะกาลนังเสยโยนั่นดูสิ พิจารณาเสียก่อนก่อนจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างขอพิจารณาใคร่ครวญเสียก่อนแล้วค่อยลงมือทำท่านว่าอย่างนั้นจึงจะเป็นสิ่งที่ดีงามและประเสริฐที่สุดดังนั้นการแสดงธรรมนับแต่เบื้องต้นมาให้บรรดาเราทั้งหลายทุกๆท่านฟังขอให้น้อมนำไปพินิจพิจารณาแล้วนำนำไปปฏิบัติดัดตนของตนก็จะได้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันในอวสานแห่งการแสดงธรรมขอบุญญานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์จงมาอภิบาลท่านทั้งหลายให้มีความสุขกายสบายใจอยู่ที่ไหนขอให้ได้รับความสุขโดยทั่วหน้ากันเทอญ